ตึ๊บ โอเคนะ ออดี้จะเห็นเลขนี่นะลูกนะ อ่ะ มา สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดิวก็อยู่ที่ตลาดดารานะคะ โอ้โห ลมแรงมากเลยนะคะ วันนี้อยู่ที่ตลาดดารา ซึ่งเป็นวันศุกร์นะคะ แล้วตอนนี้นะคะกำลังผลักดัน วันนี้ต้องบอกว่าวันนี้วันที่ 7 นะคะ 7 มีนา 2568 นะคะ อัปเดตเนาะล่าสุดของทางตลาดดารานะคะ ตอนนี้นะคะดิวเองนะคะกำลังผลักดันให้กับทางกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าในส่วนของเสื้อผ้า ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่น เสื้อผ้ามือสอง เสื้อผ้าผู้ใหญ่นะคะ เครื่องประดับเครื่องนุ่งห่มต่างๆนะคะ เสริมเพิ่มเติมจากตลาดเย็นที่มีอาหารการกินอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นนะคะวันนี้นะคะก็เป็นศุกร์ครั้งที่2นะคะที่พ่อค้าแม่ค้าตลาดเสื้อผ้านะคะ มาลองขายกันนะคะ ก็อยากที่จะเชิญชวนนะคะพ่อค้าแม่ค้าใครที่ขายเสื้อผ้า หรืออยากจะตั้งในส่วนของตัว community นะ ก็มาที่ตลาดดารานะคะ ทุกเย็นวันศุกร์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมารับชมกันนะคะว่า ตลาดเนี่ยแต่ละร้านเนี่ยมีอะไรกันบ้างตรงนี้ก็เป็นตลาดแบบ ตลาดระดับอำเภอนะคะ ซึ่งก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะลูกค้า <laughs> นะคะ ลูกค้านะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นลูกค้าต่างตำบลนะคะตำบลสบเปาตำบลไม้ยาตำบลขุนตาลในอำเภอขุนตาลนะคะ หรือแม้กระทั่งอำเภอเทิงอำเภอบ้านต้าต่างๆนะคะ ก็จะมาที่นี่กันหมดเลยนะคะ มาเอาดีมาเลยนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้ามือสองนะคะ ทุกคนค่ะ เสื้อผ้ามือสองราคา 50 บาท มาซูมเลยนะ โอเค ช่างกล้องนะ ช่างกล้อง โอ้โห นี่คือ กางเกงขาสั้นนะคะ ใครที่มองหาเสื้อผ้าที่ใส่ในส่วนของเทศกาลสงกรานต์กำลังจะถึงนะคะ ตอบโจทย์มากนะคะ มีให้เลือกหลากหลายสไตล์เลยนะคะ เหมาะสำหรับสาวๆนะคะ เชิญเลือกเลยนะคะ นี่นะคะ ไม่ได้เจอกันนานแล้วใช่ไหมคะอ่ะมาเลยนะคะ นี่เสื้อผ้ามือสอง นี่เลย ลูกค้าอ่ะถ่ายลูกค้าด้วยลูกถ่ายลูกค้าด้วย ตรงนี้ร้านที่หนึ่งนะคะ มีเสื้อผ้ามากมายเลยนะ สายแฟชั่น สายฝอสายเสื้อเชิ้ตนะคะ ดูนะ คือใช้คำว่ามือสองเนี่ยมันเหมาะสำหรับการที่เราอ่ะชอบแต่งตัวบ่อยๆ แล้วมันดูดีได้โดยที่ไม่ต้องแพงนะคะ อันนี้คือคอนเซปต์ของมือสองเลยนะคะ คือเราก็แต่ง mix and match ไปได้เลยนะคะ แต่ทีนี้มันก็มีแฟชั่นที่เป็นแฟชั่นสำหรับ วัยรุ่นทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นงานเดียวกับในออนไลน์นะคะ ใน TikTok และราคาเดียวกันเลยนะคะ เสื้อผ้านะคะ นี่เข้ามาดูเร็วเข้ามาดูเร็ว เข้ามาดูเร็วนะคะ น่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะ โอ้โห คิ้วมากนะคะ มาเลยนะคะ ตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ถ้าหากว่าถามแล้วก็ราคาประมาณ 250 นะคะ เริ่มต้น 200 250 ราคาเทียบเท่ากับในออนไลน์นะ แต่ว่าหากว่าเรามาเดินเที่ยวเล่นในตลาดแบบเนี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะซื้อกลับบ้านได้เลยนะคะ เห็นของจริงด้วยนะคะ นี่ อย่างกางเกงวัยรุ่นหรือว่าเด็กๆหอ มัธยมมหาลัยที่ชอบใส่กันนะ เห็นไหม เห็นไหม ออดี้สวยไหมลูก โอ้โห สามตัวร้อยนะเนี่ย โอ้โห ราคาคุ้มมากเลย แล้วก็มาเร็ว ใกล้สงกรานต์แล้ว อุ๊ย อุ๊ย ตายแล้วชนราว ขอโทษค่ะ Very cute แซ่บเวอร์ เลิศเวอร์ มีถุงกันน้ำจ้า มีแว่นตาจ้า มีบราจ้า ใครจะไปล่องแพแม่สวยนะจ๊ะ ละแวกนี้มาได้เลยนะ ไม่มีชุดอะ ไม่มีคอสตูมนะ มานะ เลิศอะ ปังเวอร์ เห็นไหม โอ้โห อ่ะ มาทัวร์ค่ะ มาทัวร์ มีหลากหลายนะคะ แล้วก็มีเสื้อผ้าของผู้ชาย กางเกงสบายๆ ของคุณผู้ชาย วัยรุ่นผู้ชาย มีหมดเลยนะ มา เห็นไหม มาเร็ว มาเร็ว สวัสดีครับลูก มา ช่างกล้อง อ่ะ ช่างกล้องหันกล้องมาทางนี้ค่ะ หันกล้องมาทางนี้ค่ะ โอเค สดใสไหมคะ สดใสไหม โอ้โห ออดี้ชอบไหมลูก แต่ออดี้ตัวเล็กอยู่ยังใส่ไม่ได้นะ โอเค มาค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบในส่วนของการรีวิวตลาดวันศุกร์นะคะ ซึ่งวันศุกร์เนี่ยเราจะเป็นตลาดเสื้อผ้า ตลาดเครื่องนุ่งห่มนะคะ และอาจจะมีในส่วนของ accessory พ่อค้าแม่ค้าที่ขายพวกสร้อยแหวน เครื่องมือต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ มาได้เลยนะ ใครขายอะไรนะคะ เชิญชวนนะคะ แล้วดิวเองก็ฝากอีกนิดนึงนะคะว่าเราเนี่ยให้เช่าพื้นที่นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็มองหาในส่วนของผู้ประกอบการด้วย ที่อยากเข้ามาทำในส่วนของตัวลานเบียร์ เดือนละสองครั้งหรือใดๆก็ว่ากันไปนะคะ ก็ขอฝากให้ติดตามด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะติดต่อตรงมาที่น้องดิวได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ